นมีแล้วมันแหละ
ยมีเมซอชักคือมู
สอชาคือมูชาคือมูนะคะนี่เป็นนี่แหละ
โอชีขอนี่
ชีคอนนี่
เม
นมาลงไปตอนนี้เหรอ
มาโลตินิยมาโลตอชี
ตอนที่ชี
เม
มาโลลิสคีเน
นี่ตาเค
โนสวอปเหรอ
ตัวตัวที่โค
อ๋อที่โคดลี
ติเกตา
คือเกสเออแฮตบลือมันเนี่ยสเกสที่โคค่ะเนี่ยฮาแล้วนข้อจ้ะ
ฮาฮาบะ
ฮะ
ใช่ปะฮาบะแล้วข้อ เกลออมลอ ปไปจะว่าข้อสาเล เดี๋ยวติลโหลก็นี่ก็
เมีย
โอตนี่แหละ
นะฮะปนี่เหรอ
ฮาตนุย
ตนุย เมีย นะแล้วข้อเนี่ย
นี่ฮาแล้วข้อ
เอเอ อภมูเนี่ยแต่สหเซอร์นี่หมอ
ฮาบะเฮเฮลละจิบลอฮาบะ
ฮาบเบออ๋อ
เลดกอนี่เด
และก็นี่เด้
มิวบุยมันนะขอย
เออมีอุบมันนะเขาแล้วแต่กปาเนี่ย
มีเลยไป
อ๋อนี่มีเรื่องไปฮีอ๋อนะฮะไม่ไม่ฮะโอเตเรื่องไปฮีจ้ะเนี่ยเนี่ยก็นอแจเนาะอืม
กันฮะเจ
แต่นุ้ยนอนแฮตัวเลือกคนลุกโล ฮายียะ
ไทย
เดี๋ยวสบอเนี่ยแต่ดื้อแต่ดื้อแต่ยาวเนาะ
แต่ตายาว
ที่ที่โคนเนี่ยเนาะอืม
เลเฮดอะไรเลยนะฮุบจิมาบ่ยคาดาเลตัวบ่ดีแค่บ่ดาลานี่อุม
อ๋อ
เอสาเราเลตตา
อ๋อเซอร์ต่อ อ๋อแต่เนี่ยกินอะบ่
เกเกดบลอ
กินตบลอ
เกเกไฟโมโดเลบลอ
อ๋อ อ๋อนโมโตลมาเนี่ยนะอืม เนนโมโตเนี่ยอามาเหรอ
โมปนับเล
อ๋อปนับเลยอ๋ออะไรพอปนาเนี่ย
ว่าปนาว่าแต่ตัวปลาดาเล กลบเราเดปนาเฮออยาเลนอยลอ
อ๋อเนี่ยเอเอ อันนี้บลอเนี่ยเก เนี่ยเดี๋ยวเกป่วยนี่ตื่นหรอ
เก เกลอเนี่ยเกตตอ
เกเซอร์ซอเกลาคลีจ้ะเนาะอืมไม่เกลาคลีเนี่ยเซอร์ซอเนี่ยตื่นเนาะ ไม่เกลานอเนี่ยไม่แฮแล้วนอนเบื่อเบื่อเนี่ยแต่นุ่ย <laughs> แต่นุ่ยเนาะอืม
โปรยกว่าเทวะคาราพอดีก็ตาละ Sunday school
Sunday school อ๋อมาเลยมุบุยนี้
งบุญ
ตาสุนโลนจะเนี่ยหมอ
ตาดูตาแชตาดูตาอู
เมเดอสมุที่เลยเนี่ยดีตาอูเซเดอ ที่เลยเนี่ยก็สักวิมือ สรุปตาสักวิมออืม